หากคุณเป็นคนที่สนใจในเรื่องของการเทรดแบบอัตโนมัติ เรามีบอท เอ ไอ Trade เราใช้บอทเทรดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณสนใจก็ทักผมมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า แปด เก้า นะครับ ยินดีให้ความรู้และก็ให้บริการนะครับ ยินดีที่จะช่วยเหลือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ แล้วก็เรามีห้องเรียนก็จะพาเข้าห้องเรียนจนเป็นนะครับ อย่ากลัวนะครับ อย่ากลัวที่จะไม่เป็น เป็นแน่นอนครับ ยังไงยังไงเราศึกษาเอาไว้ก่อนก็ได้ครับ ลงทุนนั้นเป็นเรื่องทีหลังนะครับ ศึกษาจนเก่งแล้ว มั่นใจแล้วค่อยลงทุนก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับ ยังไงก็ติดต่อมานะครับ ขอลิงก์เข้ากลุ่มนะครับ ทีนี้ <coughs> บอร์ดของเราเนี่ยเราก็มีครูบาอาจารย์ที่ ท่านประสบความสำเร็จใน ในระดับ ระดับ แรกๆต้นๆนะครับของประเทศไทยเนี่ยแหละนะเขาก็มารวมตัวกันแล้วก็ สอน สอนเองสร้างเอง บอทพวกนี้ท่านก็สร้างกันเอง รวมตัวกันนะครับหลายๆท่าน <coughs> คนที่มีวิชา มีความรู้ทั้งนั้นนะฮะแล้วก็สอนเองด้วยที่สำคัญ ท่านก็สอนให้พวกเราเองนะฮะเป็นแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปเสี่ยงกับที่อื่นนะครับที่นี่ปลอดภัยและบอทของเราเนี่ยเราตั้งค่า เองหรือว่า จะตั้งให้ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้นะครับส่วน จะจะ อะไรอะ จะตั้งค่าแบบ แมนนวลหรือว่าออโต้ นะครับทำงานให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ทำได้นะครับเก็บกำไร นะไม่ว่าจะเป็น buy หรือ sell ก็เขาก็ จะบอท เอ ไอ เนี่ยก็จะเก็บให้ทั้งหมด นะฮะ เรียกว่าไม่มีการล้างพอร์ตไม่มีการติดติดดงติดดอยอะไรนะฮะเพราะว่าเราค่อยๆทำค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าถ้าเราไม่โลภมากนะ เราก็จะไม่เสีย ครับ ส่วนใหญ่คนที่เสียก็คือคนที่โลภ นะ กะว่าเอาไม้เดียวเอาให้อยู่เลยเอาให้ตายเลยเอาแบบรวยเลย มันยากนะครับตรงนั้น มันแล้วแต่ดวง แต่บอทของเราสั่งได้ เราเก็บ เอ่อ เราออกได้เป็นครั้งละ หนึ่งร้อย ไม้ เราก็ตั้งค่าได้ ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ร้อยไม้นะครับ แล้วเราก็ปล่อยให้เขาทำงานไปนะ โดยที่ เอ่อ เราไม่ต้องไปยุ่งนะ เราก็ไปทำงานของเรา ไปทำอะไรอย่างอื่นของเราได้ ไม่ต้องนั่งเฝ้าหน้าจอนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องตื้อ ตื้อง้อขอขาย เพราะเราไม่มีสินค้า สินค้าของเราก็คือ เอ่อ บอทเนี่ยแหละนะครับ ถ้าเราจะเช่าก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สูงสุดก็แค่ ห้าพัน บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะฮะ ผมใช้ดูแล้วเนี่ยก็คุ้มมาก เพราะว่าอะไร เราไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากนะครับ แล้วก็มีบอทแบบ Copy Trade นะ เขาก็จะให้เรา Copy เอ่อ เรียกว่าคนที่เขาสำเร็จนะ คนที่เขา เขาเก่งๆอ่ะ เขาออก เขาออกแบบไหน Buy หรือ Sell เราก็ออกตามเขานะฮะ เรียกว่า Copy เขานั่นแหละนะ แต่ก็เราก็ต้องเลือกนะว่าจะ Copy คนไหนเลือกให้ถูกนะครับ แล้วเราก็ทำตามเขา เขา เขาพาเราไป ไปเก็บนะ เก็บ เก็บเงินนี่แหละ เออ นะ ก็ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาอะไรเลย ไม่ต้องไปนั่งเรียนคอร์สเป็นหมื่นๆนะครับ อย่างที่ที่อื่นเปิดคอร์สเนี่ยผมก็เคยอยากจะเข้าไปเรียนเนาะ แต่ว่าโอ้โห หมื่นแปด ถามว่าเยอะไหมสำหรับผมมันก็เยอะนะ และสำหรับคนอื่นล่ะ มันแทบจะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้เลยนะ แต่ที่นี่เนี่ยเราลงทุนยังไม่ต้องลงทุนนะครับ เข้ามาแล้วโทรติดต่อผม เห็น เห็นคลิปนี้นะครับ ก็โทรติดต่อผมได้เลย เอ่อ ขอบอก บอกผมว่าขอลิงก์เข้า เข้ากลุ่มไปเรียนรู้ก่อนที่จะลงทุนนะฮะ แค่นี้ผมก็จะส่งลิงก์ให้นะ สำหรับ อืม ไอ ดี ไลน์ ผมก็ ศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าสี่สี่เก้าหกสี่ นะ แอดไลน์ได้เลยนะฮะ ศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าสี่สี่เก้าหกสี่ แอดไลน์แล้วก็ทักมานะครับ บอกว่าขอลิงก์เข้าเรียน บอท วิ เรียกว่า V W I นะครับ dot Academy นะฮะ ก็เป็นชื่อ ชื่อของ ของกลุ่มของบอทนะฮะ เพราะว่าตรงนี้ผมว่า เอ่อ เราจะไม่ต้องไปเสี่ยงไป อดหลับอดนอนนั่งเฝ้าหน้าจอให้หลังขดหลังแข็งสายตาก็เสีย นะฮะ เราก็ ตั้งค่ามันมี เอ ไอ จัดการให้เรียบร้อยเลย เราจะ buy หรือ sell เราก็ตั้งค่าตีกราฟแล้วเขาก็มีสอนนะครับ เอ่อ เทรนเป็นแบบนี้เราจะตีกราฟแบบไหน พอตีกราฟเสร็จแล้วก็ปล่อย ให้ เอ ไอ ทำงานให้เรา นะฮะ ซึ่งตรงนี้ จะเกิดความเสียหายเนี่ยแทบว่าเป็นศูนย์เลย อืมนะครับ มีแต่ได้กับได้นะครับ ก็คนก็ใช้กันเยอะนะฮะ คนก็ใช้กันเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสนใจนะก็แอดไลน์แล้วก็แจ้งมานะครับ ว่าขอลิงก์เข้าเรียนเข้าเข้าเรียนรู้ นะฮะ ก็แค่นี้ไม่ยากครับ ไม่ยาก ขออภัยนะครับวันนี้เสียงไม่ค่อยชัดเจนเพราะว่า <coughs> เจ็บคอ นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับ แล้วก็ ยินดีที่จะให้ความรู้นะครับ ยินดีที่จะพาทำ ยินดีที่จะ พาเข้าไปเรียนรู้ นะครับ สวัสดีครับ